ซึมเข้ามาในตัวบ้านนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับช่างพ่อบ้าน DIY นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับผมได้ทำรีวิวเครื่องกรองน้ำยี่ห้อ Fast pure นะครับ ก็รีวิวจบไปแล้วนะครับใครที่อยากดูรีวิวว่าเป็นยังไงส่วนประกอบอะไรยังไงนะครับก็ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเอาตัวเครื่องกรองน้ำเนี่ยมาติดตั้งนะครับ โอเคเราไปชมการติดตั้งเลยนะครับครับก่อนการติดตั้งนะครับเราต้องแกะพวกนี้ออกมาก่อนนะครับเพราะว่าในไส้กรองเนี่ยมันยังมีพลาสติกอยู่นะ เราต้องแกะพลาสติกออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับไส้กรองนะครับเราต้องแกะพลาสติกของไส้กรองนี้ออกก่อนนะครับ ครับต่อไปนะครับผมก็จะเจาะรูแล้วก็ติดพุกตรงผนังตรงนี้นะครับ ตรงใต้อ่างซิงค์ล้างจานเลยนะครับ แล้วก็เอาตัวเครื่องกรองน้ำแขวนไว้ตรงนี้เลยนะครับ เอาตลับเมตรนะครับมาวัดนะครับว่า ช่องระหว่างรู2รูเนี่ย มันยาวเท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่26นะครับ26 เซนนะครับยกมันขึ้นมาประมาณ40นี่นะครับ42ชึบชึบอันนี้คือ 26นี่คือตรงที่เราจะเจาะรูนะครับ เราก็เตรียมตัวจ่อเลยนะครับ จ่อเสร็จนะครับเราก็ใส่พุกเลยนะครับ นี่นะครับมันเข้าล็อกพอดีนะครับตัวสกรูมันอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปถ้าเราจะเปลี่ยนไส้กรองนะครับเราก็มาเปลี่ยนได้เลยนะครับนี่ เปลี่ยนข้างบนก็ได้เปลี่ยนข้างล่างก็เปลี่ยนได้นะครับครับหลังจากที่ผมติดตั้งตัวเครื่องกรองเสร็จนะครับผมก็จะมาต่อก๊อกน้ำเข้าไปที่ตัวเครื่องกรองนะครับครับก่อนที่เราจะต่อเครื่องกรองน้ำในบ้านนะครับ เราก็มาปิดวาล์วนิดนึงนะครับ เราก็ทำการถอดตัวนี้นะครับ พอเราหมุนเสร็จนะครับ เสร็จแล้วก็เราตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวที่มากับเครื่องกรองน้ำนะครับ ตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ แต่ว่าก่อนใส่เนี่ยเราก็ต้องเอาเทปสีขาวพันก่อนนะครับ ครับหลังจากที่เราพันตัวนี้เสร็จนะครับ เราก็เอาตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือวาล์วเปิดปิดที่จะต่อเข้าไปที่เครื่องกรองน้ำนะครับ ต่อเข้าตรงนี้เลยแล้วก็พันนะครับ พันเทป โอเคน่าจะอยู่แล้วครับแล้วก็ตัวนี้ใส่เข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้นะครับ ตัววาล์วตัวนี้ ตัววาล์วของเครื่องกรองน้ำที่มาทางเครื่องกรองน้ำนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ตัวเดิมของมันนะครับ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาต่อสายยางเข้าไปในเครื่องกรองน้ำนะครับ โดยเราก็ถอดแหวนนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้มีแหวนอันหนึ่งเอาแหวนใส่ตรงเส้นใส่ตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับ โอเค แล้วก็ขันเข้าไปครับ โอเคหนาแน่นนะครับ อันนี้คือท่อที่จะเข้าไปในเครื่องกรองน้ำนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ท่อของก๊อกน้ำอ่างล้างจานไปเข้าไปเลยนะครับ ครับต่อไปนะครับเราก็จะเอาตัวข้อต่อตัวนี้นะครับ เราข้อต่อตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาท่อที่มาจาก ก๊อกน้ำประปานะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้ระบบของมันจะล็อกอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ เนี่ยมันก็จะแน่นอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องดึงไม่ต้องอะไรเลยนะครับเนี่ย ครับอันดับต่อไปนะครับ เราก็เอาท่อน้ำออกจากเครื่องกรองน้ำนะครับ มาต่อตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะ แน่นนะครับ มันก็จะดึงออกค่อนข้างยากนะครับ ท่อนี้คือท่อน้ำที่ออกจากเครื่องกรองน้ำนะครับโอเค หลังจากที่เราต่อตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะให้ดูนิดนึงนะครับว่า ตรงนี้คือที่ต่อจากประปาเข้ามานะครับ สายนี้คือสายของอ่างล้างจานนะครับ ส่วนสายเล็กเนี่ยมันจะเข้ามาตรงนี้แล้วก็เข้ามาในเครื่องกรองน้ำนะครับ เข้าเครื่องกรองน้ำ1 2 3 4 5นะครับ แล้วมันก็จะมาออกไส้กรองตัวสุดท้ายนะครับ แล้วก็ออกมาตรงนี้แล้วก็ ไปตรงนี้นะครับ ขึ้นมาข้างบนนะครับ เข้าไปข้างบนซิงค์ล้างจานนะครับ นี่นะครับ พอมันออกมาผมเมื่อกี้ที่ผมเจาะรูนะครับ ผมก็เดินท่อขึ้นมาบนนี้ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ติดตั้งตัวนี้เลยนะครับ ตัวก๊อกน้ำนะครับ ติดตั้งผมจะตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ผมยิงกับอลูมิเนียมเนี่ยผมจะใช้นี่นะครับสกรูแบบนี้นะครับ สกรูยิงอลูมิเนียมนะครับ แบบนี้นะครับ ปลายดอกสว่านอย่างนี้นะครับยิงเลยนะครับ นี่นะครับก็อยู่แล้ว สองตัวก็พอละ โอเคเสร็จแล้วเราก็เอาท่อน้ำที่ออกจากเครื่องกรองน้ำนะครับมาใส่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ มันจะมีล็อกของมันนะครับแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับใส่เข้าไปมันก็แน่น แน่นได้เลยนะครับโอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองเปิดน้ำดูนะครับ หลังจากที่เราต่อเครื่องกรองน้ำเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเปิดวาล์วเลยครับ เปิดเลยนะครับ น้ำไหลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูลักษณะน้ำนะ เห็นไหมครับ น้ำมันจะออกสีดำๆขุ่นๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งอย่างเงี้ยสัก พักหนึ่งก่อนนะครับประมาณสัก5 นาที 10 นาทีนะครับแล้วเราค่อยมาใช้น้ำนะครับ ครับตอนนี้นะครับเครื่องกรองน้ำของเราก็ใช้ได้แล้วนะครับ ดูนะครับมันก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมก็ต่อจากก๊อกน้ำประปาเข้ามาตรงนี้นะครับก็เข้ามาที่เครื่องกรองน้ำแล้วก็ ออกตรงนี้นะครับแล้วก็มาสายนี้แล้วก็ มาออกข้างบนนี้นะครับก็เป็นลงเป็นก๊อกน้ำดื่มนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ติดตั้งไว้ตรงใต้ซิงค์ล้างจานเลยนะครับ จะได้ไม่กินพื้นที่ข้างบนนะครับด้านบนพื้นที่เต็มหมดแล้วนะครับ ซ่อมบำรุงเราจะเปลี่ยนไส้กรองก็เปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ โอเคก็ เครื่องกรองน้ำนี่นะครับผมก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับวิธีการติดตั้งเครื่องกรองน้ำนะครับแต่ละยี่ห้อมันก็ติดตั้งคล้ายๆกันนี้นะครับอาจจะมี พวกวาล์วพวกข้อต่ออะไรจะแตกต่างกันบ้างนะครับ แต่ว่าโดยหลักๆแล้วก็จะติดตั้งประมาณนี้นะครับถึงจะเป็นยี่ห้ออื่นๆก็ติดตั้งใกล้เคียงนี้นะครับสามารถเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามที่ YouTube แล้วก็ติดตามที่เพจ Facebook ช่างพ่อบ้าน DIY ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ